สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลานี้เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วค่ะ พี่อ้อยก็หายใจทิ้งไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีลูกค้านะคะ ทำอาหารการกินเสร็จก็นั่งว่างๆ ดีกว่านั่งว่างนะคะ หายใจทิ้งเปล่าๆ พี่อ้อยเสียดายลมหายใจ พี่อ้อยมาดูค่ะ พื้นนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ พื้นหน้าบ้าน อันนั้นขัดไปแล้วนะคะ นั่นขัดไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใสสะอาดเลย นี่ค่ะ ขาวจั๊วะเลย ค่ะ เหลือแต่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่ ไม่เยอะค่ะ พี่อ้อยนั่งขัดไปวันๆนะคะ เมื่อสองวันนี้ฝนตก พี่อ้อยก็เลยนั่งขัดพื้น นั่งขัดไปเรื่อยๆค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ไม่มีแดด แต่วันนี้แดดจัดนะคะ แดดจ้าเลยนะคะ ดูซิท้องฟ้า แดดจัดจ้าเลยนะคะ ดู ท้องฟ้าสดใส แดดจ้ามาก พี่อ้อยก็ไม่ย่อท้อค่ะ ความขยันอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่น อันที่จริงแล้วเนี่ยนะ ที่ตรงนี้เนี่ย พี่เคย พี่เคยหาคนมาเพื่อให้ขัด ขัดพื้นเนี่ย แล้วพี่ก็จะซ่อมพื้นนะคะ จะไม่รื้อค่ะ เพราะว่ารื้อเป็นเรื่องใหญ่นะคะ รื้อเป็นเรื่องใหญ่มากเลย ไหนจะหลังคาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยต้องเป็นเรื่องใหญ่ นะคะ ถ้ารื้อทำไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นนะคะ ถามช่างแล้ว ช่างก็บอกว่าเอาอย่างนี้เจ๊ เอาแบบประหยัด แบบเราอยู่ได้นะ แล้วบอกแบบไหนหรือ เขาก็เลยบอกว่าขัดพื้นสิ ขัดพื้นแล้วผมจะมาซ่อมให้ ตรงที่มันแตกร้าวนะผมจะเอาปูนอัดให้ใหม่นะคะ อยู่ได้อีกเป็นสิบปี เออ โอเค ถ้าไม่สวยนะ ไม่ชอบใจ ก็เอาพื้นที่มันเป็นสีเขียวนะคะ เห็นไหม พื้นที่วางคล้ายๆกับว่ามันนุ่มๆ เหมือนพรมอะนะคะ เอามาปู มันจะประหยัดเยอะ เออ เราก็เห็นว่า เออ มันดีนะ ไอเดียนี่ดีค่ะ ไม่เสียหลาย ช่างก็บอกว่ายามเราไม่มีนะ เราหาเงินยาก เราไม่มีใครช่วยเหลือ เราทำตรงนี้สิ เออ เราเคยให้คนมาทำบอกเหมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันบาทให้เธอขัดเนี่ย เขาไม่เอา เขาบอกโอ้โหเจ๊ ผมต้องเอาสองพัน อย่างน้อยๆ เราก็เลยขำ เราบอกเอาละในเมื่อเธอไม่เคยทำงานแบบนี้ไม่เป็นไร เมื่อสองวันก่อนฝนตก ฝนตกนะ พลำๆ เช้าขึ้นมาพี่ก็เลยเอาน้ำยาเนี่ย ไม่ต้องเอาน้ำยาอะไรแฟบอะไรไม่เอา เอาน้ำยาแบบอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร น้ำยาล้างจานน่ะนะคะ เทไปน้อยๆน้อยๆน้อยๆ ซึ่งมัน มันไม่แรงนะคะ เทไปพักหนึ่งประมาณสักห้านาทีสิบนาที พี่ก็เลยใช้แปรงเนี่ย ลองขัดขัดดูนะคะ ปรากฏว่ามันออกนะพี่ก็เลยลองลองเคลียร์ไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ เฮ้ย มันออกแฮะแล้วมันง่ายด้วย พี่ก็เลยทำทำไปไม่ต้องมากค่ะวันละแค่ประมาณสัก เนี่ยค่ะแผ่นหนึ่งอะ แผ่นที่มันรอยแตกอะค่ะรอยแยกนะคะทำไปเท่าที่ทำได้ไม่ต้องเร่ง ถ้าเร่งเดี๋ยวมันจะไม่มีงานทำทุกวัน <laughs> พี่ก็เลยทำ ทำไปได้เยอะค่ะใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งนะคะ ปรากฏว่าทำได้พอทำได้ปั๊บพี่ก็รู้เลย นี่ถ้าจ้างเขานะอีแผ่นนี้นะเอาฉันตีเลยเอา เอาแค่ร้อยเดียวหรือร้อยห้าสิบบาท แล้ววันหนึ่งเราทำได้ เราไม่ต้องจ้างใคร พี่อ้อยไม่ชอบหายใจทิ้งค่ะ อยากมีงานอยากทำงาน แล้วก็มานั่งค่ะ นั่งแบบง่ายๆค่ะก้นจำเบ้าเลยนะคะนั่งแบบในพื้นเลยค่ะมันจะเปียกก็ช่างมันเพราะเราอยู่ในความเปียก นะคะ การขัดพื้นเนี่ยมันต้องเปียกตัวอยู่แล้วพี่ก็เลยถืออากาศเนี่ย ให้ตัวเปียก ไม่เป็นไร แล้วพี่ก็นั่งทำนั่งขัด ใครก็บอกจะเป็นโอ้โหคุณนายจ้ะฉันเคยเป็นคุณนาย จ้ะตอนนี้ฉันเป็นอีแหวว ก็ไม่แปลกอะไร อีแหวว ไม่แปลกหรอกค่ะทำได้ค่ะอยู่กับเจ้าไข่ตัวน้อยๆเนี่ยค่ะก็ให้กำลังใจ ไอ้ไข่เอ้ยช่วยแม่อย่าให้เหนื่อยนะ ช่วยแม่อย่าให้เหนื่อยนะไม่เหนื่อยค่ะทำสบายๆตอนนี้น้ำเนี่ยนะมันจะไหลลงกับพื้นถนน มันก็จะไป รวมอยู่เป็นแอ่งอยู่ข้างบ้านเพราะว่าข้างบ้านมันเป็นที่ลุ่มต่ำ พี่ก็เลยเกรงใจเขาจะต้องทำวันละน้อยๆทำวันละนิดวันละหน่อยเพื่อให้น้ำเนี่ยมันแห้งไปทุกวันแล้วก็ค่อยทำใหม่น้ำในพื้นถนนเนี่ยมันไม่มีท่อมันไม่มีท่อ ท่อระบายน้ำนะคะเพราะว่าเราอยู่ห่างจากเทศบาล ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ฉลาด ก็ต้องทำทีละน้อยเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลลงไปน้อยๆเสร็จแล้วมันก็จะแห้งไปเองนะทำทุกวันทุกวันไปเนี่ยวันนี้พี่กะทำแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวนะ กว้างประมาณสักสามเมตร นะคะไม่ถึงประมาณสองเมตรครึ่ง พี่ก็จะทำทำเสร็จพี่ก็จะอาบน้ำนะคะนี่ค่ะ พื้นมันดำนะคะใช่ แต่พี่ใส่ใส่ไอ้น้ำยาไว้แล้วค่ะนะคะเดี๋ยวมันก็จะขัดง่าย นี่นะคะ พี่ไม่สนใจหรอกค่ะเพราะว่าพี่เคยเป็นอีแหวว พี่เคยเป็นอีแหววมา พี่เคยเหนื่อยนะพี่เคยทำงานมาแบบเหนื่อย พี่จึงไม่ย่อท้อในโชคชะตา ไม่ย่อท้อกับมันค่ะทำไปเถอะ อะไรที่ทำได้ก็ทำไปเถอะนะคะเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนื่อย ร่างกายเราเมื่อเหนื่อยแล้วก็พักผ่อน เมื่อพักไปแล้วเราก็ทำใหม่ได้นะคะ ก็จะนั่งขัดอย่างนี้ เนี่ยค่ะดูอีแหววสิ สนุกดีค่ะ ถ้ามีเพื่อนคุยไปเรื่อยๆเพลินๆมันก็สนุกค่ะ แต่เพื่อนเขาก็เหนื่อยมั้งเพราะเพื่อนเรามันก็อายุมากกันแล้วค่ะ จะไปชวนเพื่อนเด็กๆเขาก็ไม่เอา ก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่อ้อยสบายมากค่ะ ขัดไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆ ชีวิตมันมีให้ทำค่ะเนี่ยค่ะ นั่งไปเรื่อยๆแหววระวังนมหก อีแหวนมหกกระจุยกระจายไว้หน้าบ้านเนี่ย ไม่เป็นไร ทำได้ สนุกสนานไปวันๆค่ะเชลฟี่เพื่อความสนุกสนานไปวันๆ ไม่ต้องไปซีเรียส ซีเรียสก็เป็นทุกข์ อ่า ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็นั่งทำแบบนี้ค่ะ ชีวิตที่เคยเป็นคุณนายสบายๆ เคยชี้นิ้วใช้งาน เคยมีเงินจ้างใครๆเขา แต่วันนี้ต้องมานั่งทำเอง ไม่แปลกค่ะ ชีวิตมันต้องสู้ ปัญหามันมีให้ต่อสู้ ชีวิตมันมีให้ต่อสู้ ปัญหามันมีไว้ให้แก้ไข เพราะฉะนั้นแล้วเราทำทำไปเหอะ เหนื่อยนักก็พักผ่อน เหนื่อยนักก็เปิดน้ำแรงๆ แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ทำใหม่ เนี่ยขัดแล้วก็ออกค่ะ ออกดีดีค่ะ ตะไคร่น้ำค่ะ มันออกง่ายค่ะ มันออกง่ายมากเลย ถ้าโดน โดนแปรงเข้าไปเนี่ย โอ้โห เลี่ยมเลย นี่ค่ะ ดูตัวอย่างพี่อ้อยนะ อย่าไป เอ้ย ยี่ งานนี้ทำไม่ได้ ยี่ งานนั้นทำไม่ได้ ทำไปเถอะค่ะ ชีวิตน่ะนะ หายใจทิ้งเปล่าๆนะ ไม่มีประโยชน์นะคะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่เสมอ สนุกดี ทำไป งานมันมีให้ทำเยอะแยะ ถ้าคิดจะทำงานในบ้านน่ะ มีให้ทำเยอะแยะ ทำด้วยความสนุก เนี่ยดำๆเนี่ยขัดไปเถอะเดี๋ยวก็ขาวจั๊วะ ปกติพี่ก็นั่งอาบน้ำอยู่แล้วค่ะวันนี้ถ้าร้อนก็อาบเลยไม่ต้องห่วง อาบให้สบายค่ะ อาบไปขัดไป สะอาดเองค่ะ อาบไปขัดไปสะอาด โอ้ สนุกค่ะ อุ้ย ล้น ล้นจอแล้ว อ้าว เธออย่าเพิ่งหยุดสิ ชีวิต เออตีลังกาซะได้ เออ ทำต่อ อาบเลี่ยมเละเลยไรเลย เลี่ยมเละเลยไรเลย สนุก ใครอยากจะมาเยี่ยมพี่ต้องขยันนะคะ ใครที่อยากมาเยี่ยมพี่มาหาพี่ต้องเป็นคนขยัน ต้องช่วยกันทำงานได้ค่ะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้กิน เสร็จแล้วก็อาบน้ำ ไปหาอาหารค่ะ ไม่ทำก็ไปนั่งทานอาหารข้างนอก สบายจะตาย ชีวิต ชิวๆสบายๆค่ะ พี่อ้อยตัดต่อวิดีโอไม่เป็นนะคะ ไม่ทราบว่าจะตัดต่อยังไง พี่อ้อยก็พยายามหาไอ้เว็บที่มันตัดต่อ ก็ทำ พอเขาให้มาแล้วก็ทำไม่เป็น ก็เลยไม่เคยตัดต่อเลย มียังไงก็อย่างนั้นค่ะ ยาวๆไป บางทีวิดีโอนะ มือถือคว่ำลง พี่ก็ทำใหม่ ไม่เป็นไร สบายสบาย อย่าไปซีเรียส คนดูก็ดู คนหัวเราะพี่ก็หัวเราะไป ไม่ว่าอะไร <laughs> ชีวิต <laughs> นี่แหละชีวิต คิดมากก็ปวดหัว ไม่ต้องไปคิดมาก ต้องไปคิดมากค่ะ สบายสบายนะ ไม่เหนื่อยค่ะ ยังทำไม่เสร็จค่ะนะคะ คลิปนี้ก็หลายนาทีเข้าไปแล้วนะคะ ขอจบวิดีโอสั้นๆง่ายๆเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพี่อ้อยก็จะอาบน้ำนะคะ ก็ทำไปนิดหน่อยนะคะ วันหนึ่งก็ประมาณสามเม็ดนะคะ สามเม็ดสี่เม็ด อย่างเมื่อวานก่อนนี่ก็สี่เม็ดทำ ขัดไปเรื่อยๆค่ะ แต่วันนี้อากาศร้อนพี่อยากอาบน้ำแล้วนะคะ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดชอบ กดชอบนะคะ ก็กดไปที่ กดชอบกดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่กระดิ่งด้วยนะคะ กระดิ่ง ซับสไครบ์ นะคะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เพื่อติดตามวิดีโอของพี่นะคะ ป้าอ้อยคนนี้นะ แบบ ทำอะไรแล้วแต่เหมือนไร้สาระ แต่จงตระหนักว่าถ้าเราขยันนะ จะไม่ไร้สาระนะคะ ขอบคุณมากๆในวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ